สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสู่หม่องสู่บ่อน มีว่าประเทศเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องวายุก็ไม่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่บ้านอยู่เฮือน มีได้เฮ็ดไปเลยเนาะ อยู่บ้านซื่อๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศลาวนะ มันงานการก็มีค่อยได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ค่ะไม่ได้ไปไสพี่น้อง พาพี่น้อง แม่น้องวายุสิพาพี่น้องมาเบิ่งสมเฮือนเนาะ หรือว่าบ้านของแม่ใหญ่น้องวายุ กะบ้านที่แม่น้องวายุอยู่ปัจจุบันนี้เด้อพี่น้อง คันจะเว้าว่าบ้านตัวเองก็มันยังมีแม่นได้ละเนาะ อยู่นำเพิ่นคือเก่านี่แหละพี่น้อง เฮือนแม่ใหญ่น้องวายุ ก็คือแม่ของอันแม่น้องวายุเนี่ยพี่น้อง พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยังอยู่นำเพิ่นเด้ เฮายังบ่แยกออกเนาะ กะคันจะเว้าว่าเฮือนอันแม่น้องวายุ ก็มันยังมีแม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาไม่ได้ไปไสพี่น้อง สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่แล้วเนาะ เบิ่งซื่อๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายไปนำ เบิ่งไปนำ ติชมไปนำนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลมคือเก่าพี่น้อง ลมหนาว คันจะหนาวก็มีหนาว คันจะฮ้อนก็มีฮ้อนพี่น้อง พอดี แต่ว่าลมละแฮงมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุได้เด้อ ซอยเชียร์ซอยดันเด้อพี่น้อง หรือว่ากดเข้าไปเบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ปะ เว้าหลายก็พี่น้องสิรำคาญ เบิ่งจากหน้าบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหน้าบ้าน แม่น้องวายุก็สิอธิบายไปนำพี่น้องเนาะ เฮือนนี่ก็เป็นของแม่ของแม่น้องวายุนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสร้างมากับพ่อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ไปทำงานอยู่เมืองไทยนั่นแหละพี่น้องเนาะ หาเงินแถวบ้านก็หาลำบาก เพิ่นก็กว่าสิได้ส่ำนี้ก็ 8 ปีเด้พี่น้องเอ้ย 8 ปีกว่าสิได้เพิ่นว่า แม่น้องวายุก็มีได้ซอยเพิ่นลงหลายพี่น้อง แม่น้องวายุได้ครอบครัว แม่น้องวายุก็ต่อตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับพ่อน้องวายุ พอเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องครัวเนาะ ส่วนฝั่งนี้นะสิของแม่ใหญ่น้องวายุกับพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นเฮ็ดมา เฮาก็ยังมาแยกออกได้พี่น้อง ยังอยู่นำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮานะเป็นลูกสาวกกเพิ่นเนาะ แล้วก็ได้น้องสายผู้หนึ่ง น้องสายก็ยังเฮียนอยู่ แล้วแบบว่าเพิ่นก็ยังมีเยอะ แบบยังมีเฮอแยกออกเนาะ ย้านแบบว่าลูกสายไปอยู่นำเมีย หรือว่าได้ครอบครัวไป ย้านผู้ชายย้านเข้าไปอยู่นำเมีย เพราะว่าทางฝั่งลาวนะส่วนน้อยเด้พี่น้อง ผู้ชายสิมาอยู่นำแม่นะ ส่วนน้อย ส่วนหลายเขาสิไปอยู่นำเมียเขาเนาะ และแม่เพิ่นก็ยังมีเฮือนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดนั่นเนาะ ถึงเพิ่นเฮอเฮ็ดก็สงสัยมีได้เงินเฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไม่ได้ไปหาเพิ่นแล้วเด้บัดนี้ เนาะ นี่แหละพี่น้อง เฮือนก็ไม่ได้หรูหราดอกพี่น้อง แต่ว่าพออยู่พอกินอยู่ แต่ว่ากะเฮากะเนาะ แบบอยู่บ้านมันมีได้เอ็ดเปิ้นเด้พี่น้อง มันงานการมันก็ไม่ค่อยเอ็ดเนาะ โควิดช่วงนี้ คันแม่นมีโควิดแม่น้องวายุก็สงสัยสิไปทำงานอยู่ไทยพุ้นละพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องวายุก็เคยไปทำงานอยู่ไทยเด้พี่น้อง มีแม่นว่ามีเคยได้ ไปตั้งแต่อายุ 14 พี่น้อง จน 23 แล้วก็เฮิ่นมาช่วงโควิดนี่พี่น้องนะคะ แม่น้องวายุก็ไม่ได้ไปเลย ปะ เว้าเฮิงกะพี่น้องสิรำคาญพี่น้องว่า โอ๊ย รำคาญเด้ เว้าหลายโพด ก็อย่าพารำคาญเด้อพี่น้อง กดเฮาไปเบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่น้องวายุสิไปทางอันข้างหรือว่าหลังบ้านเนาะ แต่ว่าแม่น้องวายุก็ทางกูแม่น้องวายุก็สิให้เป็นเบิ่งเป็นนั่นตามมัน เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย ตามชิ้นส่วนตามอันนั้นแหละพี่น้องเนาะ กะปะ ไปเบิ่งนำกัน เฮือนเฮาก็ไม่หรูหราเด้อพี่น้องเอ้ย พออยู่ สีนี่นะแม่น้องวายุทาเองพี่น้อง ทากับพ่อน้องวายุ ทาเองนะพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านก็สิเปิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาไม่ได้ตะนางเอารัดไว้แล้วมันขี้ไก่นี่พี่น้อง อันนี้เขาห้องก็ต่อแล้ว วังเกี่ยวข้าวนี่แหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วนี่แหละ แม่น้องวายุคาทาสี แต่ว่าเฮาเอ็ดได้นั่น เอ็ดได้แล้วมันแล้วไวนะ ย้อนเปิ้นพี่น้อง พ่อเพิ่นเอ็ดเองเด้ พ่อใหญ่นะ พ่อใหญ่น้องวายุนะ เพิ่นเอ็ด แล้วเฮาก็ซอยเพิ่นนะนะ ซอยจับซอยบายนั่นละ เฮาก็ประหยัดงบไปแนวนึง ประหยัดงบ เฮาไม่ได้จ้างช่างเนาะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หลังบ้าน แคมบ้าน หลังบ้านพี่น้อง เฮือนแม่น้องวายุติดกับทุ่งนาเด้อพี่น้อง ไผไกลไปไกลมาค่ะ แวะกินน้ำกินไหนได้เด้อพี่น้อง แวะมาดิ้นนำกันได้ อันนี้สิเป็นเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนครัว เดี๋ยวมาเบิ่งทางหลังเนาะพี่น้อง มันเดิ่นมันแคบได้พี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นหลังบ้านนะพี่น้อง มีต้นมะพร้าวพร้อม อันนี้แหละพี่น้อง ต้นมะพร้าวหอมของแม่ใหญ่กับผูแม่ใหญ่นี่ หลังบ้าน อันนี้เป็นเผือกพี่น้อง เผือกเอาไปนึ่งไปต้มหวานกินแซ่บ มันหอมนะพี่น้อง อู้ ต้นมะพร้าวมันยังอ่อนนี่พี่น้อง ยังอ่อน นี่ก็สิเป็นหลังห้องน้ำนะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำก็สิหกเห่อได้พี่น้องเนาะ หกเห่อได้นิดนึง มีค่อย <laughs> นะ มาปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินนี่แหละพี่น้อง อันนั้นก็สิเฮือนเป็นเฮือนแม่ใหญ่นะพี่น้อง สิติดกันนี่แหละพี่น้อง เฮือนแม่ใหญ่เนาะ หรือว่าเฮือนเขยหล้ากับบ่าวผู้ไทยนี่แหละพี่น้อง อันนี้เพิ่นได้ครอบครัวแล้วเพิ่นก็แยกไปอยู่กับครอบครัวเพิ่นเนาะ ມື້ນີ້ແມ່ນ້ອງວາຍຸມີໄດ້ໄປຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນ. ໃຜວ່າງກໍມາຫຼິ້ນນຳແມ່ນ້ອງວາຍຸໄດ້ເດີ. ນີ້ກໍເປັນເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ພໍ່ໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ລູກເພິ່ນນັ້ນແລ້ວເຮັດເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຮມເງິນກັນເຮັດ ພໍໄດ້ຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວແມ່ນ້ອງວາຍຸຊິພາພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງກ່ອນເນາະ. ອາດຊິຮົກໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງສາຍນອນຢູ່ເທິງນະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງທາງໂກງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຈະເອ ຕູ້ເຢັນເກົ່າໆ. ອັນນີ້ເປັນຫ້ອງຄົວຄ່ະພີ່ນ້ອງ ກະຊິຮົກແດ່ເນາະ ຈັກປີເລີສະມາປີ ໝໍ້ແຫກກະແຕະກະໂປະ. ວາຍຸທຳອະໄລ? ຍຸທຳອະໄລ? ສະບາຍດີປ້າລຸງໄໝລູກ? ແມ່ຢ່ານອນນະ. ຢ່ານອນກະນອນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາໂກງນຳ ມີໄດ້ອັນກວ້າງເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຄບໆ ຮົກເນາະ ຫ້ອງຫຼາຍ ຂ້າວຂອງຫຼາຍ. ກະຊິເປັນໜ້າບ້ານນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອອກມາຕົງນີ້. ນີ້ຊິຂຶ້ນເບິ່ງຢູ່ເທິງເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຢ່າຕົກໃຈເດ້ ມັນຮົກພີ່ນ້ອງ. ຈັກປີລະປີຢາເນາະ ແມ່ເພິ່ນຊິຂຶ້ນມາເກັບຢູ່ພີ້ໝົດ. ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງສາຍຢູ່ເວີຍເນາະ ຈັກປີເລີຮົກເຮີ ທາງໂກງນີ້ມີພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຊິວ່າ ປ້າ ເຮືອນຫຼັງນີ້ສົກກະປົກມາກເລີຍ <laughs> ຫ້ອງເຕັມ ນ້ອງສາຍ ຫ້ອງນອນນ້ອງສາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄວລຸ້ນເນາະ ມັນກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິຄ່ອຍຂຶ້ນມາເກັບນະພີ່ນ້ອງ ຄ່ອຍຂຶ້ນມາເກັບ. ເຮົາຊິລົງໄປຢູ່ທາງລຸ່ມເມີພີ່ນ້ອງ. ຮົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກ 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 ຮົກ. ຕິຊົມກະ <laughs> ຕິຊົມໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຍອມຮັບວ່າເຮືອນເຈົ້າຂອງຮົກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນມາເນາະ ກວາດກະຂີ້ຝຸ່ນມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ຂີ້ຝຸ່ນແຖວນີ້ນະ. ຖ້າແມ່ເຮົາມີເອົາຕາໜ່າງມາລັດໄວ້ນີ້ ໄກ່ເປັດເຮົາ ເສຍແຕ່ວ່າເປັດເຮົາກໍມີຄ່ອຍຫຼາຍໄດ້ສາມໂຕເປັດ. ເຮົາມາເບິ່ງທາງໂກງອີກນິດໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ເປັນຕູ້ເກັບໝອນເກັບຜ້າຫົ່ມຂອງແມ່ ເພິ່ນນັ້ນເຮັດໄວ້ນະພີ່ນ້ອງ ເປັນສາດເປັນ ພີ່ນ້ອງ ຮູບເຮີຖ່າຍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເຫັນເຮີຖ່າຍນີ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ພີ່ນ້ອງຈະສະວ່າອີໂຕນມັນແຕ່ຊິໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ກໍມີໄດ້ເປັນຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຣີວິວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຫ້ອງຄົວນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ສອບເຂົ້າປູພີ່ນ້ອງ ມີໄດ້ເອົາເຮືອນເລົາໄວ້ ຢ້ານມັນລົງກັນ. ເຮົາເຊີຕາໜ່າງແລ້ວມັນແສງແດດມັນເຕາະພີ່ນ້ອງ ແສງແດດເຕາະ. ເຮືອນຄົວເຮົາກໍນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ນະ ກະເບື້ອງມີພໍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຢາກ ເຮົາຊື້ມາມັນມີພໍ ເຮົາກໍເລີຍມີໄດ້ປູ. ກະດີຄືກັນພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມັນຜູກປີເດີດຳເສື້ອ ເຮົາກໍລ້າງເອົາໄຄແດ່. ມີຄ່ອຍເຫັນເນາະ ມັນມືດ. ອ່າງລ້າງຖ້ວຍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຕ່ທຳຊ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນກະຫົກແດ່ ນີ້ແມ່ນຫົກແດ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງຫົກອະລີອະລໍ. ກ່ອນອື່ນກະຝາກກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງວາຍຸເດີ ຊ່ອຍເຊຍຊ່ອຍດັນນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າກົດເຂົ້າໄປເບິ່ງໃຫ້ຈົບຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊິໄດ້ຮູ້ເນາະ <laughs> ວ່າເຮືອນແມ່ນ້ອງວາຍຸນີ້ຫົກສ່ຳເລີພີ່ນ້ອງ. ຊິເບິ່ງດ້ານນອກເນາະ. ເອົ້າ ມີເຫັນໜຶ່ງກິນນີ້ນະ ມີແຕ່ຜູ້ເຍີະ. ໂອ້ຍ ເໝັນ ຖ້າແມ່ນວ່າມັນນະພີ່ນ້ອງ ເອົາມາແຕ່ດອນ ມື້ວານນີ້ແມ່ໃຫຍ່ເອົາມາແຕ່ດອນ ເຮັດຫວານກິນ. ໜ້າຈະເອົາເຂົ້າມາແລ້ວຊະ ໂທກໍຍັງໄມ່ເອົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິເປັນຄອກງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄອກງົວເນາະ ເປັນຄອກງົວ. ແດດແຮງເອີຍ ຍາມນີ້ຕ້ອງຈະໄປຫາກິນເปิ้ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ໄດ້ໂອກາດແມ່ນ້ອງວາຍຸຊິຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງມື້ເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຊ່ອງແມ່ນ້ອງວາຍຸເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍເຊຍຊ່ອຍດັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄອມເມັນເຂົ້າມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຕິຊົມໄດ້ເນາະ ມີວ່າກັນເນາະ. <laughs> ຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງຊິວ່າ ເຮືອນກະຫົກແທ້ໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຫົກ ເພາະວ່າເຮົາກໍໄມ່ໄດ້ຄ່ອຍເກັບປານເລີຍ. ຕິດກັບທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ຕິດກັບທົ່ງນາ ໃກ້ວັດ. ໄປລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງໝົດສຸຂຸສຸຄົນເນາະ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍພີ່ນ້ອງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຫວັງສົມນັ້ນໝົດສຸຄົນນະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໄປລະພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.